ยายนอนได้ไหมล่ะ
นั่น
แต่ถ้าไอ้อ้วนเอานอนฝั่งที่อยู่ไอ้อ้วนพวกนี้อยู่
อาหารตามสั่งเนื้อมนุษย์ โอ้ยเช้าแล้วเนี่ย
ก็ทำมีคนไปช่วย
เอ๊ะลืมไปนี่ว่าเราต้องไปเปิดร้านนี่ว่า
เวลาเรา
ไปอาบน้ำดีกว่า
เพราะว่าไอ้
พยาบาลเยอะขนาด
เดี๋ยวนี้นะคนเข้าเยอะมากเลยจนขายของแทบไม่ทันเลย
แต่ที่นี่ผู้ช่วย ที่นี่เขาอยู่เช็คหมดทุกอย่าง
รีบอาบน้ำดีกว่า เสร็จแล้ว
เพราะเราเขาต้องใช้แค่นี่
ไปเปิดร้านดีกว่า
เพราะว่านี่ทำ
ดีนะที่ร้านอยู่ใกล้ๆ
ที่บ้าน
เตรียมของก่อนดีกว่า
แต่ขนาดตอนไหนอยู่มันก็ทำก็ทุกอย่างแหละ
สวัสดีครับพี่สร้อย
ช่วยกัน พี่ไม้เข้าห้องน้ำก่อนได้อะ
เอ้า สวัสดีจ้าวันนี้เอาเหมือนเดิมใช่ไหมใช่ครับโอเคงั้นไปนั่งรอเลย อร่อยไหมจ๊ะ อร่อยมากเลยครับชอบเมนูนี้มาก อร่อยก็กินเยอะๆนะ
ไปวาด
ลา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  วันนี้ไปกินไข่ยัดไส้
จะไปไหน ตาจะไปทำงาน
ที่ ร้านสร้อยและร้านแก้วดีกว่า เอ๊ะ ป้าคนนี้มาอีกแล้วจะหลอกกินฟรีไหมเนี่ย แถมช่วงนี้ป้าคนนั้นก็ยังมึนมึนงงงเรียกชื่อเราผิดอีกด้วยอ่ะ วันนี้เอาไข่ยัดไส้ขอแบบอร่อยอร่อยนะจ๊ะแก้ว ค่ะ วันนี้นะเราอ่ะจะมาแอบหลอกกินฟรีอีกดีกว่า ชอบกินฟรีสุดๆเลย นี่แก้วแก้วมีอะไรหรือเปล่า ทำไมมันไม่อร่อยเลยอ่ะวันนี้ฉันขอ กินฟรีนะมันไม่อร่อยมันเค็มมากเลยอ่ะ ไม่ได้นะเราอุตส่าห์ทำอ่ะ โอ้ยเอาไปเอาไปเอาไปหนึ่งร้อยพอ จะให้เราหนึ่งร้อยได้ไงอ่ะไข่ยัดไส้มันแพงแล้วช่วงนี้ต้องร้อยห้าสิบดิ ฮะอย่างเขาอ่ะยังคิด ให้ให้ห้าสิบบาทเลย แล้วฉันน่ะทำไมคิดให้ร้อยห้าสิบอ่ะ ฉันไม่เอาหรอกนะ นะฉันจะ กินฟรี เฮ้ยรำคาญแบบไปดีกว่า คนแถวนี้เนี่ย ไม่มีมารยาทจังเลยบอกไม่อร่อยไม่อร่อย อะไรของป้านั่นเนี่ย ได้ เดี๋ยวเราน่าจะจับมาเป็น ไข่ยัดไส้เลยนี่ เอ้า เมื่อกี้แก้วทะเลาะกับคุณป้าคนนั้นเหรอ ใช่ใช่ใช่ ก็มาหลอกกินฟรีทุกวันเลยอ่ะ ฮะของผมกี่บาท อันนี้ลดให้ห้าสิบบาทแล้วกัน นี่นะ เดี๋ยวผมมาอุดหนุนใหม่ โอเค โอเค ไปดีกว่า วันนี้เลิกงานดึก กลับ บ้านดีกว่า เอ๊ะ ก่อนที่จะกลับบ้าน ซื้อไข่ยัดไส้ไปกินก่อนดีกว่า เอา เอาไข่ยัดไส้ ที่หนึ่งครับ เอากลับบ้านครับ โอเคจ้ะ นี่จ้ะ เอ๊ะ กลิ่นอะไรเหม็นๆเหรอครับ ไม่มีอะไรหรอกจ้ะ น่าจะหนูตายที่นี่จ้ะ อ๋อ โอเคครับ อืม ทำไมไข่ยัดไส้ที่นี่เหม็นจังเลยน่ะ เนี่ย แล้วแก้วก็ดูเปลี่ยนไปด้วยอ่ะ จากเป็นคนที่ยิ้ม แต่ตอนนี้ไม่ยิ้มแล้วอ่ะ งั้นเราจะรู้ความลับของแก้วให้ได้ เอ๊ะ ทำไมแถวนี้มืดจังเลยเนี่ย ไปไหนกันหมดเนี่ย เอ๊ะ อะไรอ่ะ นี่มัน <laughs> อยากปากแสให้มากนะ เอ๊ะ นี่มันกันอะไรอ่ะ แก้ว มึงรู้ความจริงแล้วใช่ปะ งั้นมึงก็ตายซะเถอะ กูอุตส่าห์ปล่อยมึงไปนะเว้ย เฮ้ย อย่าเข้ามานะแก้ว อย่าเข้ามา อย่า